ใจเย็นกู้แบงค์คืออะไร
อะไรนะผมบอกว่าถ้าเกิดบัตรประชาชนอยู่กับผมถ้ายังไม่มาเอาใน5
อ๋อ
นาทีผมจะไปยื่นกู้นะช่วงนี้ร้อน
นี่พี่อาร์ตผมเห็นที่บูธเจ็ตเนี่ยผมนึกถึงตลาดคลองถมกลางคืนนะเนี่ย
ทำไมฮะ
เหมือนตลาดมืดอ่ะนี่ลูกประมงลุงอะไรกันอยู่เขาแจกกระเป๋าผ้าฟรี ใช่สำหรับผู้ร่วมกิจกรรมวันนี้ทุกคนเลย
ขออนุญาตให้เครดิตสักนิดหนึ่งนะฮะ
นะฮะ ครับผม
พูดถึงในส่วนของ ฟิตเนสสักที่หนึ่งที่มันพรั่งพร้อมไปด้วยอุปกรณ์
บอกแล้วว่าเรื่องเรื่องฉี่ของเขาเนี่ยเป็นเรื่องธรรมชาติ
ครับ ครับ
เราก็จะมีทีมแม่บ้านของเราคอยทำความสะอาดอยู่แล้วไม่ต้องห่วงตรงนี้นะฮะ
คอย support ครับผม
ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศความชื่นมื่นสดชื่นรับอรุณในวันที่ 4 ธันวาคม 2565 ครับ
ผมเนี่ยอยากจะแสดงตัวอย่างของการดื่มด่ำกับความสดชื่นกับบรรยากาศครับ
อันนี้เราไม่ใช่ม้านะฮะ
ครับผมขอถ่ายด้วย
ถ้าอยากขี่ม้าขี่ตัวนี้ฮะถ่ายกับม้า
ครับผม อันนั้นม้าที่เป็นสัตว์อันนี้น่าจะเป็นผู้ประกอบการอะไรสักอย่างเกี่ยวกับ
ไม่ใช่ฮะ
อะไรฮะ
อุ้ยพอบอกว่าอยากขี่ม้าแล้วไปยืนข้างๆ
เดี๋ยว มาพูดถึงข้างแว่นหน่อย
เดี๋ยวพี่อาร์ตเขากำลังลุมม้าอยู่
นะฮะ อะไรฮะ ลุงมา
นี่ตอนนี้ลองเล็กเราขี่ม้าอยากให้พี่อาร์ตบิ้วม้าตัวนี้หน่อยเหมือนม้าตัวนี้มาจากญี่ปุ่นเลยอ่ะ
และนี่ก็คือพญาอาชาที่เต็มเปี่ยมไปด้วยมัดกล้ามเนื้อที่ถูกบ่มเพาะมานี่ทานโทษถ้าเกิดไม่บอกเนี่ยเรานึกว่าม้าตัวนี้เข้าฟิตเนสที่เจ็ตฟิตเนสด้วยซ้ำไป
โอ้โห
อะไรครับเนี่ยว่าพญาอาชานี้มันจะคมสูงหล่อคมสันและรวมไปถึงมัดกล้ามเนื้อที่สะท้อนถึงในเรื่องราวของความแข็งแกร่งแข็งแรงสมกับความเป็นพญาอาชาแห่งหัวหินประจวบคีรีขันธ์
โอ้ว้าว <laughs>
อะไรนะครับเฮ้ยพูดอีกนิดคุณ
ใครก็ได้ ช่วยเราเล็กหน่อย
อา ครับผม
นะฮะ
ครับ นี่เลยครับก็คือ นี่นะฮะมาแล้วผู้ช่วยของเขาครับอัศวินที่มาช่วยรองเล็กใช่ไหมฮะ
ต้องบอกว่าม้าเขาจะคุ้นเคยอยู่แล้วกับคนเพราะว่าเขารับนักท่องเที่ยวอยู่ตลอด
ทำไมฮะ ใช่ ครับ
นะค่อนข้างเป็นมิตรเพราะฉะนั้นไม่อันตรายแน่นอน
ถูกต้อง
นะฮะ
ม้าเขาจะคุ้นเคยอยู่แล้วครับโดยเฉพาะเจ้านายเขานะฮะ
ครับ ครับจ้ะ
คุณอาม
ครับ
เมื่อสักครู่นี้ผมยังติดใจเรื่องเกี่ยวกับพิธีเปิดผมว่าดูน่าสนใจมากที่ว่าท่านประธานจะได้ให้เกียรติในการเปิดงานที่แบบรูปแบบไม่เหมือนใครทั้งการขี่ม้าสั่นกระดิ่งนู่นนี่นั่นยังไง
เดี๋ยวผมเริ่มจากตรงเวทีนี้ก่อนนะครับซึ่งตามกำหนดการแล้วเนี่ย ก็จะมี
ครับ
ในส่วนของเจ็ตนะที่จะนำ warm up นะครับ
ครับ
แล้วก็จะเข้าสู่พิธีเปิด
ครับ
นะครับงานหัวหินรักเลโดยท่านประธานกลุ่มนะครับ
ครับผม
ก็จะเป็นผู้ กล่าวรายงานจัดงานนะครับ
กล่าวรายงานนะครับวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ครับผม
แล้วก็ท่านประธานนะครับ โดยท่านรองผู้ว่าเนี่ยท่านจะได้กล่าวเปิดงานตรงนี้
ถูกต้อง
นะฮะสั้นๆสวิตช์เลยครับสวิตช์ไปที่จุดปล่อยตัวเลยฮะสวิตช์โอเคตอนนี้เราอยู่ที่จุดปล่อยตัวแล้วนะ
ครับ ครับผมตอนนี้กระโดดข้ามมากิจกรรมจุดปล่อยตัวอ่ะยังไงต่อ
ครับ จุดปล่อยตัวเนี่ยนะครับก็จะเป็นเหล่าบรรดา
ครับ
ผู้ใหญ่ใจดีสปอนทั้งหลายนะครับก็จะมี
จ้ะ จ้ะ
backdrop ใหญ่ๆเลยที่เป็นสัญลักษณ์เป็นรูปปู
ใช่
นะครับ ปูรักเลเราเรียกปูรักเล
ครับ
แล้วก็จะมีในส่วนของป้ายหัวหินขนาดใหญ่นะครับเป็นซุ้มจำลองสถานีรถไฟเล็กๆนะฮะ
ครับ นี่ไง ครับผม
นะครับ
ครับ
โดยตรงนั้นเนี่ยท่านประธานเนี่ยท่านจะขี่ม้าไป
ครับผม
นะครับ แล้วก็จะไปม้าก็จะไปยืนอยู่หน้าป้ายหัวหินซึ่งมีระฆังไว้ให้ท่าน
อ๋อ
นะครับ ในขณะเดียวกันก็จะมีท่านในสถานีรถไฟหัวหินเนี่ย
ครับ
ท่านได้ให้เกียรติมาวันนี้ก็จะมาอยู่ที่หน้าซุ้มปล่อยตัวเหมือนกันนะครับ
คุณพรชัย
เมื่อท่านประธานเนี่ย
ครับ เมื่อท่านประธานสั่นกระดิ่งสั่นระฆังเพื่อเป็นสัญญาณของการปล่อยตัวยังไงต่อ
ครับ ท่านประธาน เมื่อท่านประธานลั่นระฆังแล้วเนี่ย ท่านในสถานีรถไฟหัวหินเนี่ยท่านก็จะให้สัญญาณธงเหมือนกับที่เราเห็นคุ้นตากันที่สถานีรถไฟ
ครับ
ให้ธงเขียวนั่น หมายความว่าทุกคนที่ร่วมกิจกรรมรักเลเราเรียกเป็นขบวนรักเลแล้วกัน
ครับ
เหมือนท่านก็ให้สัญญาณปล่อยขบวนรักเล
ครับผมแล้วต้องอย่างที่ผมบอกด้วยไหม
นะครับ
การออกตัวต้อง
ไม่ต้องฮะไม่ต้อง <laughs> คุณจะมาโป๊นอะไรเนี่ย เดี๋ยวคนจะเข้าใจไปอีกอย่างหนึ่ง
แล้วเขาก็จะเดินไปบ้างก็เดินไปบ้างก็วิ่งจ็อกกิ้งหยอกๆกันไประยะทางประมาณ
ครับ อย่างที่บอกว่า
5.9 กิโล
Run Fun Walk
ใช่
นะครับวิ่งไปเนี่ยออกทางด้านหน้าศูนย์เลี้ยวซ้ายแล้วก็ยูเทิร์นหน้าโรงเรียนสารเซียนะครับกลับมาเข้าซอยทางลงชายหาด 71นะครับตรงข้ามกับศูนย์การค้า
ครับ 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 ครับ
วิ่งทะยานไปเลยฮะทะยานไปสุดซอยเลย
ทะยานเลยฮะ
นะฮะหลังจากที่ท่านสัมผัสคอนกรีตไปได้ระยะหนึ่ง
ครับ
เท้าของท่านจะได้สัมผัสทรายนุ่มๆละเอียดละเอียดนะฮะ
เรียกได้ว่าทรายของอำเภอหัวหินชายหาดหัวหินเป็นทรายที่ไม่เหมือนที่อื่นผมชิมมาแล้วกรอบมากเลยแม่
ครับ ไม่ใช่ฮะ
ปล่อยตัวนักกีฬาออกมาแล้วครับ ปล่อยตัวออกมาแล้วจากห้างมาร์เก็ตวิลเลจ จุดปล่อยตัว แล้วก็ เข้าเส้นชัยก็ตรงนี้ครับ
หมายที่หนึ่งของสอง หมายที่หนึ่ง
สองสองแจ้งเลยแจ้งรายทางเลยว่าเขาปล่อยตัวมาแล้ว
แจ้งแล้วครับแจ้งแล้วครับ รถท่องเที่ยวนำนะครับรถท่องเที่ยวนำ
ตามแจ้งรายทางเลยพี่แจ้งรายทางเลยว่า24นี้เขาปล่อยตัวออกมาแล้ว ตอนนี้ มาถึงไอ้นี่แล้วหน้าไทยเลเซีย
แจ้งรายทางชายทะเลชายหาดนะครับ นักกีฬาออกตัวแล้วนะครับ นักกีฬาจะข้ามลงทะเลแล้ว นักกีฬา จะลง
อ๋อนี่วิ่งนำใช่ไหมครับเนี่ย
ลายทาง standby ไว้นะครับลายทาง standby ไว้ นักกีฬาลงทะเล
ออกตัวมาแล้วครับตอนนี้นักกีฬาออกตัว
เข้าทางลงเลย 2-2ไงโบกมือให้ลงชายเลยด้วยนะเดี๋ยวมันวิ่งเลย
บวกอยู่บวกอยู่
เข้าทางนี้ใช่ไหมถูกต้องไหม
ถูกต้องถูกต้องเข้ากลับเส้นนั้นแหละทางเดียวกัน
2 8 บวก 1ครับ
ลงนี้ครับลงนี้เลยครับลงนี้เลย ลงนี้เลยครับลงนี้เลยครับลงนี้เลยครับ ท่านปลัดไปแล้ว
เดี๋ยวก็จะฟรีให้ทุกคน ถูกต้องถูกต้อง ไฟอะไรไฟอะไร
ลงนี้เลยครับลงนี้เลยครับ
ไม่ไหวก็ไปอุ้ม วิ่งไปเลย
อันนี้ ลูกวิ่งลงทะเลแล้ว
แจ้งต่อไปเลยนะครับแจ้งต่อไปเลย
เดี๋ยวเขาจะวิ่งลงหาดตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ตอนนี้นักกีฬาวิ่ง ผ่าน บ้าน หาดหัวหินมาชุด
ดันให้ขึ้นนี้ทีนี้ พาไปหมดแล้วครับ ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่มูลที่สว่างหัวหิน และเจ้าหน้าที่อปพลทีมเทศบาลเมืองหัวหินทุกท่านนะครับ
นักวิ่งผ่านจุด22
เริ่มทยอยกลับครับพี่ระวังหน่อยนะมีนักวิ่งครับ เริ่มทยอยกันขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นนี้เลยครับขึ้นสะพานเลยครับขึ้นสะพานเลย ขึ้นสะพานเลยครับขึ้นสะพานเลย